ทายาทหมายเลขหนึ่ง เมื่อเดินทัพแอบขโมยคลิปลับจากเหตุการณ์ที่อันดามันเป็นคนลงมือฆ่าคีตะมาจากสีน้ำ เดินทัพได้นำคลิปสำคัญนั้นมาให้กับทะเล เพื่อให้ทะเลตัดสินใจว่าระหว่างความถูกต้องกับการปกป้องญาติพี่น้องในตระกูลรพีธาดาของตัวเอง ทะเลจะเลือกอะไร เดินทัพเป็นคนซื่อตรงมาก ที่เขาให้คลิปนั้นกับทะเล และยังเป็นคนลบคลิปที่อยู่ในมือถือของตัวเองด้วย เพื่อที่อยากจะสู้กับทะเลอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่มาใช้วิธีหมาลอบกัดอย่างที่พ่อของเขาทำอยู่ เดินทัพได้กลับไปที่สนามแข่งรถ จนได้เจอกับจารึกที่มาดักรอเขาอยู่ เพื่อต้องการจะถามไปว่า เอาคลิปที่ได้จากสีน้ำมาส่งให้พ่อ เดินทัพจึงบอกไปว่า ผมไม่มีคลิปแล้ว จารึกที่ได้ยินก็โมโหมาก จึงพยายามคาดคั้นลูกชายว่า เอาคลิปนั้นไปให้กับใคร เดินทัพไม่ยอมปริปาก ทำให้จารึกยิ่งหัวเสียไปกันใหญ่ เลยพานตบหน้าลูกชายสุดที่รักเข้าไปอย่างแรง เพราะโกรธที่เดินทัพทำไมถึงได้โง่เพียงนี้ แทนที่จะอยู่ข้างพ่อตัวเอง แต่กลับไปอยู่ข้างศัตรู ส่วนสีน้ำก็ได้โทรเข้ามาหาจารึก เพื่อสอบถามเกี่ยวกับคลิปนั้น ว่าทัพให้ใครไปเหรอคะ จารึกที่หงุดหงิดอยู่ จึงบอกไปว่าถามมันแล้ว แต่มันไม่ยอมบอก สีน้ำจึงบอกไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันหาเอง สีน้ำดูมั่นใจมาก เพราะเธอมีแผนการไว้อยู่แล้ว ส่วนทะเลก็ได้นำคลิปนั้นมาเปิดให้วีรินดูก่อน และตัดสินใจรีบพากันมา เพื่อจะเอาคลิปนั้นมาให้ป้าใหญ่กับอเล็กดูที่บ้านของป้าใหญ่ เมื่อป้าใหญ่กับอเล็กได้ดูคลิปนั้นแล้ว ก็ต่างตกใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเล็กที่เสียใจและเป็นห่วงความรู้สึกของอันดามันมาก เธอไม่คิดว่าอันดามันจะลงมือฆ่าคีตะได้ ทะเลกับวีรินที่ลำบากใจ จึงบอกไปว่าที่ผมกับแม่เอาคลิปนี้มาให้ป้าใหญ่กับอเล็กดู เพื่ออยากจะปรึกษาครับ ว่าเราควรจะทำยังไงกันต่อดี ป้าใหญ่จึงเสนอความคิดเห็นออกมาว่า ตอนนี้ถ้าน้ำจะทำอะไรได้ ก็น่าจะเป็นเรื่องคดีของคีตะ ที่น้ำจะสามารถเล่นงานพวกเราได้ เล็กหันไปมองหน้าพี่ใหญ่ด้วยความไม่สบายใจอย่างมาก และเป็นกังวลที่เห็นว่าในคลิปนั้นอันดามันเป็นคนลงมือฆ่าคีตะด้วยตัวเอง วีรินจึงพยายามเกลี้ยกล่อมเล็กให้ยอมรับความจริง จึงบอกกับเล็กไปว่า ลูกเราทำผิดค่ะ เขาต้องรับผิดชอบ เล็กที่ได้ฟังแบบนี้ก็ยิ่งทุกข์ใจ หัวอกคนเป็นแม่แทบใจสลาย จึงสวนกลับไปว่า นี่เธอจะบอกให้ฉันไปบอกอันดามันมอบตัวงั้นเหรอ วีรินอยากให้เล็กเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้มันจะทำร้ายจิตใจเราและลูกของเราก็ตาม เล็กที่ยังคงทำใจยอมรับไม่ได้ก็ลุกขึ้นมาโวยวายกับวีรินที่เหมือนคนเห็นแก่ตัวคิดจะให้อันดามันยอมรับโทษอยู่คนเดียว ซึ่งในตอนนั้นอันดามันที่ยืนแอบฟังอยู่ข้างบนก็ได้ยินแม่คุยกับน้าวีริน ทำเอาอันดามันรู้สึกหดหู่ใจขึ้นมาและกลัวว่าตัวเองจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกจึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง ส่วนสีน้ำก็กลับไปที่คอนโดของคีตะอีกครั้งเพื่อไปขอดูกล้องวงจรปิดของคอนโด จนได้เห็นว่าคนที่เข้าไปในห้องของคีตะคือมุกดาวกับอันดามัน สีน้ำจึงนำคลิปหลักฐานนี้ไปยื่นให้กับตำรวจโดยให้การเป็นพยานไปว่าปราการไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยในคดีการตายของคีตะแต่เป็นอันดามันกับมุกดาวต่างหากเพื่อหวังจะเอาตัวคนทำผิดมารับโทษให้ได้นั่นจึงทำให้ไปหลุดจากคดีและถูกปล่อยตัวออกมาไม่ต้องกลายเป็นแพะรับบาปอีกต่อไป เมื่อตำรวจได้หลักฐานจากสีน้ำที่เข้าไปแจ้งความเพื่อจะดำเนินคดีกับฆาตกรตัวจริงตำรวจจึงรวบรวมหลักฐานและนำกำลังตำรวจพร้อมหมายจับมาที่สยามระพีจนได้เจอจอมขวัญที่เดินออกมารับหน้าแทนเมื่อจอมขวัญเห็นวีรินกำลังเดินมาก็ตะโกนเรียกคุณริน จอมขวัญจึงนำหมายจับจากตำรวจมายื่นให้กับวีรินเพื่อบอกว่าเป็นคดีของคีตะที่อันดามันกับมุกดาวกำลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนใหม่ที่ร่วมกันฆ่าคีตะจังหวะนั้นเองสีน้ำก็เดินออกมายิ้มเยาะวีรินด้วยความมั่นใจว่าพวกมันเสร็จแน่ วีรินมองหน้าสีน้ำอย่างขุ่นเคืองและรู้ทันทีเลยว่าการมาของตำรวจในครั้งนี้ คงไม่พ้นฝีมือของสีน้ำเป็นแน่ อย่างที่ป้าใหญ่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ไม่มีผิดว่าสีน้ำต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อล้างแค้นแทนคีตะเป็นแน่ ซึ่งวีรินก็พร้อมปกป้องมุกดาวอย่างสุดกำลังและพยายามหาหนทางให้อันดามันยอมรับความผิดเพื่อให้มุกดาวรอดพ้นจากคดี แต่ติดตรงที่เล็กเองก็ต้องการปกป้องลูกของตัวเองเช่นกัน ส่วนสีน้ำที่มั่นใจว่าสามารถทำลายสยามระพีได้จึงโทรไปบอกกับจารึกไปว่าไม่ต้องห่วงค่ะคราวนี้ดิ้นไม่หลุดแน่น้ำยิ้มออกมาอย่างสะใจมากราวกับเป็นผู้ชนะ ในขณะที่มหาสมุทรก็แค้นนาริ ที่หักหลังปล่อยคลิปเสียงที่คิดว่าตกลงกันได้ด้วยดีแล้วแต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่หนักกว่าเดิม สร้างความเสื่อมเสียให้กับครอบครัวของเขาและยังลามไปถึงสยามระพีด้วย มหาสมุทรจึงบุกไปหานาริจนได้เจอนาริที่ลานจอดรถ มหาสมุทรที่หัวร้อนอารมณ์รุนแรงไม่ต่างจากพระสินพ่อของเขาจึงตรงเข้าไปข่มขู่และบีบคอนาริอย่างแรงบอกไปว่ากูจะฆ่ามึงตรงนี้แหละ นาริตกใจกลัวมากเจ็บจนแทบหายใจไม่ออกพยายามต่อสู้ ซึ่งมหาสมุทรต้องการจะจัดการนาริให้ตายซะตรงนี้โดยลืมนึกไปว่าที่ตึกนี้ก็มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ด้วย คงต้องให้พศินมาจัดการให้อีกตามเคย ส่วนอันดามันก็เครียดอย่างหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล นั่นยิ่งทำให้เล็กยิ่งสงสารลูกของตัวเองและไม่อยากเอาลูกไปเข้าคุก ทุกคนต่างปกป้องครอบครัวของตัวเอง เล็กก็ปกป้องอันดามันส่วนวีรินก็อยากปกป้องมุกดาวให้ถึงที่สุดเพราะคราวที่แล้วตนเองปกป้องมุกดาวจากการถูกคีตะขืนใจไม่ได้ จนทำให้มุกดาวต้องเจ็บปวดกลายเป็นปมฝังใจไปตลอดชีวิต ทะเลที่ต้องปกป้องแม่กับมุกดาวแต่ตนเองก็ไม่อยากทำลายสยามระพีเช่นกันด้วยการปล่อยคลิปที่มีอันดามันลงมือฆ่าคีตะ แต่ยังไงทะเลก็ต้องเลือกความถูกต้องเพราะเคยสอนปานชีวามาแล้วให้ปานชีวาเลือกความถูกต้องเพื่อเอาผิดป้าของเธอเพราะฉะนั้นครั้งนี้ทะเลจึงตัดสินใจมอบคลิปนั้นให้กับตำรวจถึงแม้จะรู้ดีว่าจะเป็นการทำลายสยามระพีก็ตาม แต่ทะเลก็ต้องยอมทำเพื่อความถูกต้องนั่นเอง แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามหากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ